โอเคเดี๋ยวพรจะเดินตรวจความเรียบร้อยอีกรอบนึงนะคะ พรก็จะดูตามช่องนะคะ ช่องตรงไหนที่ห่างๆนะคะ ก็จะขยับหญ้าเข้าหากันนะคะ ที่เป็นร่องหญ้านะคะ นะคะ รอยต่อนะคะ ก็จะนั่งดูทุกแถวนะคะ ตรวจดูทุกแถวค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ข้างบนก็จะประมาณนี้นะคะ ถ่ายข้างบนค่ะ ลมก็แรง ก้อนอิฐก็มีนะคะ ก็โยนก้อนอิฐเก็บก้อนอิฐออกด้วยนะคะ พรก็จะทำทุกแถวละค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ทำทุกแถวนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆละค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เหลือที่ทับอะค่ะ ที่ทับดินนะคะ จะเอามากดทับอีกรอบหนึ่งนะคะ จะต้องไปเอาไปเช่าเขานะคะ เพราะว่าที่บ้านพรไม่มีนะคะ เสร็จเรียบร้อย ฝีมือพรเอง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เหนื่อยหอบ พรปูคนเดียวนะคะ แฟนเขายกหญ้ามาให้แล้วเขาก็กลับไปทำงานนะคะ หนักค่ะก้อนหนึ่งก็จะน่าจะ10 โลได้นะคะ เนี่ยค่ะ หญ้าเหลืออยู่ม้วนหนึ่งนะคะ พรก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ให้กระต่ายตรงนี้นะคะนี่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าที่พรปลูกเองนะคะ มันก็จะบางๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเหลือแต่ทำให้เขาแน่นหน่อยนึงนะคะ คราวนี้ก็ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าฝนตกลงมาก็ไม่ต้องรดนะคะ กลัวจะรัดรากนะคะ คงใช้เวลาหลายวันนะคะ รอให้เขารัดรากก่อนนะคะ ปูเองได้แค่นี้ก็ดีนะคะ จ้างเขาก็แพงค่ะทุกคน พรก็เลยทำเองนะคะ ก็จะประมาณนี้หัวฟูเลยค่ะ สวยงามค่ะ <laughs> ตัวเองก็ว่าสวยนะคะ ฝนเริ่มจะลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน ดีนะคะปลูกเสร็จเร็วไม่งั้นถ้าทำแข่งฝนอีกค่ะ พรปลูกตั้งแต่9โมงนะคะ จนถึงบ่ายโมงนะคะทุกคน พรทำคนเดียวนะคะ ย่ามาส่ง8โมงครึ่งนะคะ8โมงครึ่ง8โมงกว่าๆเกือบ9โมงแล้วค่ะพรเริ่มนะคะ น้ำเต็มแล้วค่ะ70กิโลนะคะ หนักมากค่ะ ทุกคนพรก็จะเริ่มทับแล้วนะคะ ทับกลับไปกลับมานะคะ สลับไปสลับมานะคะ ให้เขาแน่นนะคะ เนี่ยค่ะ กลับไปทำกลับไปกลับมานะคะ ทำหลายๆรอบนะคะ ให้เขาแน่นค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนเสร็จนะคะทุกคน หันข้างค่ะ กลับไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็หันซ้ายหันขวาแล้วค่ะนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ พรยังปวดเอวอยู่เลยนะคะ จากที่ยกหญ้านะคะหญ้า30 35 36ก้อนนะคะ ยกปูค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ จะประมาณนี้แล้วค่ะทุกคน พอแล้วค่ะ เดี๋ยวรดน้ำนะคะ พรุ่งนี้ก็ทำต่อนะคะ หน้าดำหน้าแดง อีกคนก็เตรียมทำที่รดน้ำนะคะ ทับแล้วเขาก็จะแบนเรียบเลยนะคะ จะทำให้หญ้าเขาแน่นนะคะ รากจะได้จับดินข้างล่างนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะรดน้ำนะคะรดเปิดไอ้ที่รดน้ำนะคะ ใช้หัวสปริงเกอร์นะคะรด เช้าวันใหม่ค่ะทุกคน นะคะ ต้อง มาทับหญ้าอีกรอบนะคะ ทับหญ้าแล้วก็รดน้ำนะคะ เมื่อวานนี้ทับแล้วก็รดไป2 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็จะต้องรดอีกนะคะ2 ชั่วโมง นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หนาวมาอีกแล้วนะคะทุกคน แดดดีไปอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้หนาวอีกแล้วค่ะ ติดลบ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปปลูกหญ้าพรก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะคะ ฝาก กดไลค์ กด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ